วนกลับมาผมนี่ครับมาแล้วนะตรงนี้สไลด์ไปแล้วหันกลับมาตีครับผมหายสองครับผมมาดิครับผมแล้วตีทีหนึ่งหายสามครับผมเอาดิเราน่าจะฆ่าทุกตัวตายภายในทีเดียวหมดเลยอุ้ย ulti ด้ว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 ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตายจะตายต้นนี่ครับผมสไลด์มาแล้วทุบอย่างนี้ครับผมตีหนึ่งทีตีสองทีโอ้โหทุบแม่งตรงๆแล้ว ดัดไปเจอพอดีครับผมนี่ครับเน็ตอุ้ยว้าวต้นที่ผ่ายแล้ว
พับกบกบ สตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรงบ้านทุ่งแดนไกลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Hero of New World นะครับผมหรือว่าเกม HON กันอีกเช่นเคยนะฮะและวันนี้เรามากับรายการต้นตบเด็ก รายการที่เราจะมากดกับ rank ที่ไม่สูงนะผมกับ เอ่อกับการกด solo rank นะฮะซึ่ง มันต้องเอาแบบ เล่นได้จริงนะครับผม มันเพิ่งเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยฮะเอาจริงเลยคำว่าเล่นได้จริงนะผมแทบจะไม่มีอยู่เลยในช่องเรานะครับผม ก็จะมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะผม อืออือนี่ครับผมเคาะหนึ่งทีแล้วโอ้โหเนี่ยปั๊บเป็ดนะผมบอกว่าสู้นะครับผมสู้นะฮะตรงนี้แล้วเรากดตัวเขียวใส่หน้าเลยฮะแล้ววิ่งไล่ด้วยนะครับผมปั๊บเป็ดบอกกูคนจริงเหมือนกันเอามาเด็นี่ผมเขาพยายามจะเซิร์งเรานะฮะ โอ้โหพยายามจะเซิร์งว่ะ แม่ อะไรวะ ไม่ไหวนะผมไม่ไหวครับปั๊บเป็ดบอกกูยืนไม่ไหวผมตรงนี้สไลด์ใส่หน้าด้วยนะผมสไลด์ใส่หน้าตีผมหนึ่งทีตีสองทีแล้วเขายังไงตีสามทีหายครับผมนี่ครับจะเป็นต้นตบเด็กจะต้องเป็นแบบนี้ครับผมผู้ชมครับ เราจะไม่มีแล้วนะไอ้ตบจนคนอะไรคิวจนคงจนคน ไม่มีครับ จะเป็นเกมที่แบบเราจะได้เดินเกมแล้วก็จะได้เล่นไอเทมแบบ อ่ะคุณผู้ชมเอาไปใช้ได้จริงครับถ้าอยากจะใช้ใช้ได้จริง เออ อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมอยากจะเอาไปใช้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าไม่อยากใช้นะผมก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราก็จะมาตบเด็กกันอยู่แล้วนะผมนี่ครับโอ้โห ช็อตนี้เดินตามมานี่ซึมเลยเนี่ยแหม
ศัตรูหายไป
น่ากลัวน่ากลัวพวกนี้มันน่ากลัว มาแล้วฮะตรงนี้ครับผม ออกมาเป็นรองเท้ากดนะคุณผู้ชมครับสำหรับ Rally นะเป็นฮีโร่ที่เป็น
ระวัง
ตัวแก๊งที่เป็นตัวแท้งได้ด้วยนะแล้วก็เป็น late game ก็ทุบแรงนะครับอ่าเผื่อหลายคนงงว่าเฮ้ยมันเป็นตัวประมาณไหนครับผม ทุบจาก ulti แรงมากเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นแน่นอนในเกมนี้ผมบอกเลยว่า
ศัตรูหายไป
ทีมเรานะครับ เอ่อ อาจจะเล่นง่ายนิดนึงเพราะว่า ทีมเรามีตัวครบครันนะผมมีเราด้วยอ่ะดูดูทุบสิครับผมอย่างที่บอกครับผมเข้ามาใกล้ไม่ได้เลยนะครับ นี่ฮะตัวเราทีมเราแก๊งเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเออเดดวูดเอง Rally เอง เออมอยล่าก็แก๊งได้นะครับผมฟินนี่ก็เป็น carry นะครับส่วนจินิกส์นี่หายตัวได้เลยอ่าตัวดีตัวดีตัวเด็ด และนะครับ เอออีกทีมเป็นแก๊งกว่าว่ะเฮ้ย
อีกทีมนี้ครบเครื่องเลยห้าตัวตัวแก๊งทั้งนั้นเลย
เออว่ะใช่ เออว่ะใช่
ดูเหมือนกันแต่ทีมเราคือเอามอยล่าสุ่มมานะครับเขาบอกเขาเล่นไม่เป็นด้วย
อ๋อ
เขาบอกเขาจะปักวอร์ดให้แล้วกัน
โอ้โหไม่เป็นไรครับผมอ่ะทางด้านของอีกทีหนึ่งครับผมมีเป็น Pyromancer Monkey King Kraken Pandemonium และ Puppet Master โอ้โหสรรพคุณไม่ต้องพูดถึง แต่เอาซะหน่อยนะครับผม Puppet อะ carry นะครับผมแพนด้าก็ carry นะครับ Monkey King ก็เป็นได้นะส่วน Pyro กับ Kraken นะก็เป็นตัวแก๊งๆนะครับผม ตัวที่ตัวเดินเกมว่ากันเถอะอ่า เราจะได้เห็นกันครับว่า มันเดินเกมเนี่ยมันขนาดไหนนะครับ ดูตรงนี้ครับผมดูตรงนี้ครับ
เราต้องเราต้องแกล้งให้ตายใจให้เขาตายใจว่าเราไม่ทำร้ายเขา
อ๋อ หลอกให้รักให้ตายใจ
ใช่ใช่ให้เขาตีเราสักสองที
หลอกให้ตายใจ อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
แล้วเมื่อเขาตีเราเขาจะ
เมื่อตีเราพวกเขาจะเข้าระยะใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเรียบร้อย
อุ้ย ulti ด้ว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 ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมันจะตายจะตายต้นนี่ผมสไลด์มาแล้วทุบตรงนี้ผมตีหนึ่งทีตีสองทีโอ้โห
มันมันต้องคำนวณต้องคำนวณ
เฮ้ยนี่มัน ถ้าไม่ถ้ามึงไม่พูดนี่คือคิดว่าแบบขั้นสูงกันด้วยแบบล่ออย่างงู้นอย่างนี้พอพูดปุ๊บดูเหมือนง่ายเลยที แต่คนดูน่าจะว้าวอยู่นะครับช็อตนี้ครับ
มันถ้านับ damage ไม่ดีก็หุ่นโดนหุ่นจะตายเลย
ใช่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 
ก็ต้องปั๊มแอปเปิลแล้วก็กดขวดไว้นิดนึง
ศัตรูหายไป
อ่า คือหลายคนงงก็ผมว่า skill ทำอะไรได้ต้นไปเร็วๆไปเร็วๆเลยแล้วกัน
อ่ะ skill หนึ่งนี่สไลด์สไลด์เกย rune นะเลย
อ่า
rune ได้อ่า
ฮะเพื่อ
สไลด์เพื่อน
สไลด์เพื่อนได้ด้วยเออ
เออสไลด์เพื่อนได้ตัวไหนที่โดนสไลด์ผ่านก็จะโดน stun ประมาณนี้ส่วน skill สองก็เป็นระเบิด ทำ damage นะครับ
รอบๆตัว
ใช่ทำ
slow
slow ทำ damage ศัตรูนะฮะส่วน skill สามก็ทำให้เราเนี่ย
อ่า
ตี skill ตีทีมแรงขึ้นเจาะเกาะอีกทีมหนึ่งประมาณนี้ฮะทะลุเกาะ
อ่าฮะ
ส่วน ulti ก็เป็นการทุบพื้นแบบที่เราใช้เมื่อกี้นะฮะก็มีคาถาฟ้าก็จะวงใหญ่ขึ้นด้วยแรงขึ้นนะฮะ
ulti แล้วครับ เป็นการซึมนะครับผมซึมแบบหนักหน่วง
ร่วม
อ่า ประมาณนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะได้เห็นแน่นอนว่าพอต้นตบเด็กต้องทุบเด็กครับผมมันจะทุบขนาดไหนฮะก็ได้เห็นกันแล้วสี่คิวแต่มันยังไม่พอนะครับอย่าลืมนะว่าการที่เรากดมาเป็นการ solo rank เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่อาจจะเล่นยากด้วยนะครับเพราะว่า บางทีเขาไม่ได้เข้าจังหวะกับเราอ่ะบางทีก็บอกบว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 ก มันก็ยังไม่บวกมันก็มันไม่รู้อะครับมาทำไงฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องคนเดียวครับผม เออ
จบด้วยคนเดียว
จบคนเดียวเปิดคนเดียวปิดคนเดียวเออแพ้คนเดียวไม่ได้ต้องแพ้ด้วยกันเนี่ย
เออ ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่แพ้ดิ
เราต้องไม่แพ้ต้องชนะด้วยกันเออ
ไม่แพ้ด้วยกันเนี่ยไม่แพ้เออ ถูกต้อง นี่แหละฮะ
One of your structures is under attack.
โอ้ invisibility ครับผม haste กดเลยครับผมกดขวดหนึ่งทีก่อนนะแล้วกด invis ไว้เผื่อเผื่อแอบเผื่อหาย กูจากด้านล่างนะ หน้าจ้วงครับผมหน้าจ้วงครับ มี haste ด้วยไงแล้วกด invis ด้วยครับผม haste ด้วย invis ด้วยโอ้โหเอาหมดครับผม ทุกยี่ห้อสักวีหนึ่งคิวก็ยังดี ผมเหมือนมังกี้รู้ครับผมรู้แล้วว่าไงใครแคร์นี่ครับผมตายอยู่ดีครับผมแล้วก็เข้าไปแล้วถลายหลบถลายหนึ่งนี่ตีสู้นะผมแล้วคาเคนเพิ่งลงคลิปไปกูรู้นะ skill สามมึงเก่งแต่มึง cooldown ไงเพื่อน cooldown แล้วแล้วไงอะครับ เออ cooldown แล้วไงอะครับ
คือเมื่อกี้กูเรียกกินเอกมาเขาฟาร์มจนหมดกอง กูคิวเสร็จแล้ว นั่นแหละครับผม
ยังไม่มายังไม่มาเลย
ใช่คือคือสุดท้ายก็ฟาร์มจนเสร็จคือเราเรา
<laughs>
wind walk มาใช่ไหมวิ่งผ่านหน้าเขาที่เขาฟาร์มเราบอกว่ากินเอกมาคิวกัน
เออ อืม
ไม่มีสัญญาณตอบรับครับ
นี่แหละ นี่แหละจะเป็นแบบนี้นะครับผมเผื่อเผื่อใครไม่รู้ไงว่าเฮ้ยต้นตบเด็กมันยากยังไงครับผม เออมันจะอย่างเนี้ยครับผมบางทีแล้วแบบ ทีมอีกทีมหนึ่งตึงอ่าพอตึงปุ๊บแม่งเล่นยากครับคุณผู้ชมฮะยิ่งทีมเราแบบไม่เข้าขากันด้วยอ่ะเพราะบางทีเราต้องมีการมีเพื่อนรู้ใจนะครับผม โอ้โห โอ้โห อ้าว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  เมื่อกี้ไปตัดตัดหน้าไฟแดงเขานะครับผม แม่ โอ้โหโอ้โหรูดรูด ขูดรีดเข้าให้มาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมไอเทมเรายังไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันครับออกมาเป็นแค่สนับอันเดียวนะครับซึ่งสนับเนี่ย มันเสริม damage มันเอาไว้ damage อย่างเดียวเท่ากับว่าเกมนี้ต้นจะยังไม่แบบ ไม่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 มาเป็นสายแทงแล้วอะแต่ที่สังเกตนะคุณผู้ชมฮะรองเท้าก็เป็นรองเท้าแบบวิ่งนะครับผม วิ่งสับนะครับนี่ครับเจอพอดีครับผมแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห อีกทีนึงไม่ต้อง warp ซ้อนเลยครับแบบนี้ฮะ
One of your structures is under attack.
โอ้โห นี่ทำช่ำทำช่ำ
ศัตรูหายไป
เฮ้ย สกอร์เพิ่งสังเกตนะครับว่าทีมเรานำ ไม่เยอะนะครับถ้าตัดเราไปนะครับ เอาจริงแทบไม่นำเลยถ้าตัดเราอะเราเจ็ดตายศูนย์นะคุณผู้ชม เหมือนแบบ มันไม่นำเลยดีกว่าถ้าเราออกนะถ้าเราเอาเอาเราออกนะคุณผู้ชมฮะ มันจะเป็นสกอร์ที่เสมอเลยนะครับ ซึ่งแสดงว่าอีกทีมหนึ่งสู้เราได้แต่ตอนนี้เรายังเป็น ศูนย์รวมจิตใจอยู่นะครับผม อ่าฮะเป็นความหวังของชนเผ่า
พอพอพอได้อยู่พอได้ได้เล่นอยู่
ทำ ใช่ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ คือถ้ามึงตายตอนนี้ได้เล่นคนเดิม
แล้วก็ใจดีมากส่งตัวมานะแต่แบบว่า เราบอกว่าปักวอร์ดตรงนี้ให้หน่อยตรงนี้ให้หน่อยสิเขาเขาบอกได้ครับได้ครับโอ้โห
อ่า เออดีป่ะ
เอ้ย คือแบบว่าไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ต้องการ ต้องการคนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือไม่ต้องเล่นเก่งนะแต่คุยรู้เรื่อง
ปักหัวอย่างเดียว เออเขาเรียกว่าช่วยกันทำคอมโบได้ดี
แบบแบบ ใช่ใช่มันจะช่วยให้เล่นง่ายขึ้น
ประสานงานประสานงาน เออเขาเรียกว่าพอเขาไม่มีอีโก้นะมันก็เป็นแบบนี้แหละถ้ามีอีโก้แบบเฮ้ยกูเล่นตัวนี้เก่งกูต้องทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็จะกลายเป็นแบบไม่ใช่ทีมนะผม แต่พอไม่มีอีโก้มันก็แบบนี้นะฮะพอเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแบบคนนี้ตึงคนนี้คนนี้สื่อสูงเอ้ยตึงคนนี้ก็จะหย่อนให้โอ้โหแม่งโคตรกลมกล่อม แม่ส่วนผสมมึงกลมกลมกล่อมมากทีมมึง ใช้ได้นะคุณผู้ชมครับ มีทั้งแบบไม่ฟังเลยกับฟังสุดๆเนี่ย สุดยอด มึงดันป้อมหน่อยไหมเพื่อนเอาป้อมหน่อยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดันเลยเดี๋ยวดันเลย
ตรงนี้ครับผม skill หนึ่งครับผมตอนนี้ฮะ ไม่ใช้น่าจะเก็บไว้อยู่นะครับ skill สองก็ โอ้โห เอาตามตรงเลย skill สองกับ skill หนึ่งอะเคลียร์ creep อะคุ้มไหม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มัน มันไม่แรงขนาดนั้นอ่ะถ้าแบบว่าไม่ได้รีบจริงๆไม่ควรใช้อ่ะมันเบานะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ดูใช้
อ่าฮะ
เห็นไหมเนี่ยคีปก็เหลือตั้งเยอะเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันเปลืองเปลืองมานาเกือบตั้งสองร้อยอ่ะ สู้ตีดีกว่า
อ๋อไม่คุ้ม
ใช่ใช่เปลืองสองร้อย
ไม่คุ้มในสิ่งที่เสียไปอ่า
มันเผื่อแล้วมักมานามันน้อยอ่ะถ้าแบบว่ากดไปปั๊บ
อ่าฮะ
ศัตรูมาก็ลงหลุมเลยฮะ
อ่าฮะ อ่ะดับมาแล้วครับผมพบนะครับอย่างนี้ฮะ ครบนะครับผมยังไงครับ ตีอยู่นะครับตรงนี้เรียกมาครับผมแล้วเนี่ยครับ ซึมหายโอ้โหแรงแบบสะใจว่ะต้น
Like O M G.
คาถาฟ้าเลยปะล่ะคาถาฟ้าเลยไหมได้บอกว่าสะใจกว่าเดิม
เออเล่นเอง เล่นเองจบเองนักเลงพอคนเดียวจบทุกเรื่อง หรือว่าคาถาฟ้านี่ไม่จำเป็นวะ ว่าจำเป็นที่สุดเลยตัวเนี้ย
เฮ้ยของ ของของโคตรจำเป็นเลยเพราะว่ามันแรงไง
เออ ว่าจำเผลอๆจำเป็นกว่าบิงอีกโอ้โหมันสู้อ่ะมันสู้อันตีสู้อ่ะแล้วก็เดินหนีออกมาพอทุบสู้ครับผมตรงนี้ตีไปครับ รู้สึกว่า skill สามนายจะ cooldown นะเพื่อน อย่าประมาทเราครับผมอย่าหมิ่นครับอย่าหมิ่น รู้ล่างเปล่าวะ จะไม่ต้องกลับบ้านเพื่อนเอ้ยรุนบนก็ได้ ผมมีการติ๊กครับผมมีการติ๊กครับช็อตนี้ โอ้โห ไวล่าอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน นี่ตัวตัวจริงนะเนี่ยทำไม่เล่นไปเนี่ย โอ้โหนี่ครับผมเข้าไปโยกใส่ฮะแล้ว stun ให้ได้สวยครับผมช็อตนี้ผมพยายาม slow ก่อนแล้วตีครับผมแล้วเขา warp ลงแล้วตีหนึ่งทีแล้วก็สไลด์เก็บโอ้โห คาเคนบอกว่านี่ครับผมมาเลยครับตอนนี้มอยล่าเปิด Vortex ไว้ครับผม ulti ไว้นะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เบรกไว้ครับผมแต่ว่าเรากลับมาเก็บ rune ก่อนแต่ rune มันยังไม่งอกครับผมขาดอีกประมาณห้าวินาทีนั่นเองแล้วนี้มาตีหนึ่งทีครับผมแต่ว่าไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับผมให้ทางด้านของเดดบูดคิวไปครับ rune บนเลยเพื่อน มึงเอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลย กูกูไม่อยากกลับบ้าน
เยี่ยม เยี่ยมสุดยอดมันต้องแบบนี้ ไม่มีการกลับบ้าน ใครจะอยากอยู่ทีมมึงวะเนี่ยสภาพ
ใช่เร่งรอบเร่งรอบแล้วคือคาถาฟ้าต้องมาแบบว่า บิงคาถาฟ้าภายในสิบหกนาทีอย่างงี้
เฮ้ย นี่โคตรรวยเลยเนี่ย
สนับด้วยนะมีสนับพันสองเนี่ย
เออ รองเท้ากดด้วยอ่ะครบเลย ถือว่าเรารวยนะผมนี่ จี พี เอ็ม เกิดเจ็ดร้อยนะทำไปเล่นไปสิบสี่นาทีครับสิบเอ็ดคิวครับผม เร็วจัดฮะ แล้วที่สำคัญคือป้อมกลางป้อมบนคือได้แล้วนะครับก็เลยแบบเออ จี พี เอ็ม ก็เลยจะเร็วนิดนึงอีกทีมนึงเขาจะไม่มีพื้นที่ฟาร์มแล้ว เหลือแค่ป้อมล่างให้ไปกระจุกนะครับผมตอนนี้ฮะ
ศัตรูหายไป
อ่าสองร้อยห้าสิบกล่องนี้ก็ได้แล้วฮะคาถาฟ้าสิบห้าที
ระวัง
ไวไวจัดโคตรไวอะ ครบแบบเนี่ย Rally ไม่ต้องการอะไรนะครับมันต้องการแค่นี้จริงๆคุณผู้ชม
แล้วเออแล้วเลเวลสิบหกด้วยโอ้โหคือพอแล้วอะ
ใช่
เอาคอน
ไม่คอยหรอกเชื่อกูเลย ไม่มีเหตุผลอะไรต้องคอยไล่ฆ่าอยู่นะไม่เห็นนะ โอ้โหโดนขนาดนี้ เรียบร้อยผมวาร์ปลงแล้วนะฮะ แล้วกดอินวิทไป ไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะครับ ล่าสุดแฟนหนูตื่นแล้วนะครับจบแล้วผมมีคนโยนเกมแล้วนะครับ
One of your structures is under attack.
สภาพ
แอบแอบแฟนเล่นเกมมั้ยเนี่ย
เออแอบแฟนเล่นเกมสภาพตีครับผม
Superstar!
อันติจะแรงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะ ครับจากการมีคาถาฟ้านะฮะ
Can't touch this! The Hellborn have destroyed a Legion Legion have destroyed a Hellborn tower!
ซุ่ม โคตรจุกครับผม เฮ้ยมึงไม่กลับบ้านจริงนะต้น
ไม่กลับไม่กลับ
เออดีว่ะ
เฮ้ยฟินเล่นดีนะ
เออว่ะทีมเราด้วยใช่กำลังหาอยู่ว่าฟิน
ฟินเดดวูดเล่นดีมาก
มันก็เล่นดีทั้งทีมแล้วชนะแล้วล่ะท่านผู้ชมฮะ อยู่ที่ว่าจะรีดได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมชิวๆไปเพราะเกมนี้สิบสองคิวอะต้นไม่มีใครเขาหยุดดูมึงได้แล้วตอนเนี้ย โคตรตึงครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวอีกสิบวินะอันติคูลดาวเสร็จเดี๋ยวไปล่ากันฮะ
เออต้องแบบนี้ดิวะ ด้านบนปะล่ะ ด้านล่างครับผมนี่คือรูนที่เขาเรียกว่าเก็บมาประทังชีวิตนะครับผม และรูนบนรูนจริง คือเก็บมาฆ่านะครับโอ้โห ความจริงเราทำคลิปแบบไม่กลับบ้านได้เลยเนี่ยต้น ว่ามึงทำได้นะ
เออไม่ไม่กลับแล้วยกเว้นตายอย่างงี้ป่ะ
ไม่ตายด้วยห้ามตาย
ไม่ตายห้ามตายด้วยโอ้โหดูร้ายกูจังวะ
ตายคือกดคน ใจร้ายชิบหายเลยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็คือตายกลับบ้านนั่นแหละ
Touch this!
แม่
โหเสียงทุบมันมันสนั่นจังวะ
โคตรมันนะตอนเนี้ย
รู้สึกว่าไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม
<laughs> เออดีแม่งทุบ
ใช่ไหมมันมันเวอร์แต่ว่าปกติกูเอลลี่ทุบก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนี้นี่คือครั้งแรกนะทุกคน
ใช่ ไม่ไม่ มันเป็นปกติที่ผาย
เหรอ
แต่มันก็ทุบแบบนี้แหละ ซึมยี่สิบวิอีกแล้ว นี่ครับเดดบูดมาทุบครับผมตรงนี้โดน burn mana baby burn ผมนี่ครับเดดบูดพยายามทุบครับผมหายเลยนะฮะตรงนี้แพนด้าวูเดนเข้ามาผมนี่ครับแล้วเดดบูดล็อกขาวไว้แต่ว่าวิ่งหนีออกมาได้ครับผม ต่างคนต่างแยกย้ายครับผม แหม่ยังไม่จบที่วาระการประชุมมาช็อตนี้ ยังไม่จบวาระการประชุม
โอ้ขาประจำเฮ้ยไพโล
โอ้โหไพโลด้วยอ่ะแต่นี่แต่นี่ลึกนะแต่นี่ลึกแต่นี่ลึกน่าจะมีเพื่อนอยู่ด้านล่างข้างครับผมนี่ครับผมไม่ต้อง wind walk ครับไม่ต้อง wind walk ครับทีเดียวพอครับ อย่าหา wind walk ครับ เออ
โอ้โหรูนดีมาก
ไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วจริงๆ
ไม่กลับแล้วครับอีกตัวเดียวฮะ
เออ ที่มอท่อแล้ว นี่ไงคาเค้นไงข้างล่าง เมื่อกี้จีนิกไปเจอโอ้โหทุบแบบ ความจริงแบบ หาจังหวะสวยๆทุบคาเค้นได้เลยเนี่ย ทีเดียวเลยเนี่ยคิดว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราน่าจะฆ่าทุกตัวตายภายในทีเดียวหมดเลยแล้วดูเราออก item นะครับตอนนี้ คือเราไอเล่น item แบบปกติเลยนะคุณผู้ชมบิงรองเท้าทาฟ้าสนับ เอ่อ Twin Blade อ่ะสมมติว่าต้องออกอีกสักสองชิ้นเอาสนับอับกับรองเท้าออกอะไรเดียเอ้ยไม่ดิสนับกับขวด
เอาขวดขวดทิ้งด้วย
เออไม่ใช่หมายถึงว่าเอาอะไรเอาอะไรเข้ามา
The Legion
เอาใส่
แทน
destroyed a Hellborn tower.
อ๋ อ โอ้โหเอาคัดเอาอันนี้ก็ได้นะหัวหมาฟอสฟิลฟอสบุ๊
อ่าฟอสอ๋อเอามาเบรกศัตรู
ไว้หาไว้จับ ใช่
ตีได้ด้วย มันก็ไม่ขอนสู้นะ ไม่เป็นไรครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ชิวๆไปก่อนสักคลิปหนึ่งนะฮะแล้วคลิปหน้าคุณผู้ชมอยากดูอะไรก็จัดกันมาครับผมพิมพ์คอมเมนต์บอกเลยแล้วกันครับอยากดูตัวไหนก็บอกกันได้ตามตรงเลยนะครับผมเห็นอยู่นะครับ
อันนี้คือฉันเล่น เล็ก
เออว่ะ
เจ้าเดิมอีกแล้วอ่ะเจ้าเก่าอ่ะ
สงสารแม่งเลยว่ะตั้งแต่เลนกลาง
พอไปเลนบนกลับมาก็โดนอีกแล้ว
เออดิหนีไปเลนบนก็ไม่ได้ฟาร์มเนี่ย ฟาร์มไม่ได้เลย โหเนี่ยผมจะสู้เพื่อนแล้วผมมาติแต่กูอยู่พอดีไงความจริงเขาฆ่าเพื่อนเราได้เนี่ย
ใช่เขาก็ได้แต่ว่าเรา
แต่เราอยู่ไง
เราอยู่ใกล้ๆไง
โอ้โห สงสารแม่งจริงๆครับผมปั๊บเป็ดครับน้ำตาจะแชร์ขอไหลเลยปั๊บเป็ดบอก โอ้โห Puppet ก็ยังคงเป็น Puppet นะคุณผู้ชมครับ skill เขาคือ Puppet Show นะครับล็อกให้เราตีเพื่อนครับอันนี้ก็น่ากลัวนะฮะก็มีโอกาสอยู่ที่เขาจะแบบพลิก fight นะครับแต่ว่าถามว่ายากไหมยากมากครับคงต้องแบบไหลอะนะค่อยๆฆ่าค่อยๆฆ่าค่อยๆฆ่าอาจจะแบบดักแก๊งก่อนสักตัวนึงอะไรเงี้ยถ้าเป็นอีกทีมนึงนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ถามว่ายากไหมคงยากมากครับผมยังไม่เห็นหนทางเหมือนกันฮะไหนๆก็ไหนนะต้นเรียนรู้วิชาหน่อยสมมุติว่ามึงเป็น
อะ
Puppet
อ่ะ
มึงจะเล่นยังไง
โอ้โห
หนีฟาร์มกูเข้าใจว่าหนีฟาร์มแล้วหนีแล้วแล้วให้เพื่อนทำไง
กูว่าคงต้องวอร์ดแก้ให้เพื่อนแก้วอร์ดให้อะไรเงี้ย
เพื่อนไปดัก อ๋อแล้วเราก็หนีฟาร์มไป
ใช่แล้วรอบนี้กูจะเอา Puppet อีกดีป่าวะ
มึง มึงจะหนีฟาร์มหรือว่ามึงจะมึงจะรอ gank กับเพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องฆ่าก่อนนะผมช็อตนี้ต้องเอาจริงโอ้โหรอว่ะรอว่ะรอว่ะยังไม่ได้ทุบนะครับผมผู้ชมครับ
โอ้โหมัน
โอ้โหโอ้โหนี่ครับพี่สงเริ่มออกครับผมสี่วิฮะทุบแม่งตรงๆแล้วดัดไปเจอพอดีครับผมนี่ครับเน็ตอุ้ยว้าวต้นชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ตายวาร์ปด้วยครับผมไปแล้วโอ้โหชิบหายแล้ว
รีบรีบไปรีบไป
ไปครับผมพร้อมนะครับขึ้น barrack กันดีกว่านะคุณผู้ชมครับน่าจะต้องถึงเวลาเผด็จศึกแล้วนะฮะตรงนี้ได้ทางด้านของ rune Wind Walk มาด้วยนะครับผมหายตัวกันหน่อยฮะเพื่อนบอกสั่งอนะครับผมเอาละครับสายซึมเดียวครับผมขอซึมเดียวครับเอาจริงอะไม่ต้องซึมเดียวไม่ต้องซึมเร็วๆครับซึมให้โดนก่อนครับผมไม่ต้องเร็วมากก็ได้โอ้โหแต่ตรงนี้โอ้โห
ไม่เอาอยากได้ Puppet อ่ะกูรอ Puppet ดีกว่า
ทำไมต้อง Puppet ด้วยวะ
ไอ้กูไม่ชอบ
ไม่ชอบเฉย
ส่วนตัวส่วนตัว
นี่ครับ Puppet อยู่ด้านล่างอีกแล้วนะครับผมตรงนี้คราเคนนะผมนี่ครับไล่ทุบฟิลแล้วตายไปเรียบร้อยครับผมตรงนี้โดน baby burn ครับ burn baby burn ครับผมแล้วกำลังรอมาครับผมนี่ครับเปิด vortex ไว้ก่อนนะครับผมวนกลับมาผมนี่ครับมาแล้วนะตรงนี้สไลด์ไปแล้วหันกลับมานี่ครับผมหายสองครับผมมาดิครับผมแล้วตีทีหนึ่งหายสามครับผมเอาดิ
A three-way.
เอาปะล่ะ
assist ศูนย์เล็กอย่าไปโฟกัสตรงอื่นโฟกัสที่ความชัดเจนของเพจเรา
เออว่ะ ใช่ถูกต้อง
ของช่องเรา
สุดยอด
ใช่ไหมบอกแล้วว่าเราไม่พึ่งใครไม่เล่นกับใครเปิดเองปิดเอง
ตึงถูกต้อง ใช่แล้ว ใช่ไม่ต้องใช่ไม่ต้องพึ่งใครทั้งนั้นแล้วใครก็ไม่ต้องพึ่งกูทั้งนั้นนะ
ทุกอย่าง อืม
กูจะฆ่ากูคนเดียวกูเล่นคนเดียวก็ได้มันทีหลังอะ
เออจะบ้าเราก็ต้องกดห้า
อย่าเรียกว่าทีมในต้น
ไม่
<laughs> มีมีมึงในทีมที่ผายเรียกว่าทีมนะคุณผู้ชมครับแต่ความจริงทีมเราเหมือนมีเราคนเดียวอะไม่ใช่ฝีมือนะครับเหมือนถึงเหมือนเหมือนถึงกูเนี่ยเห็นแก่ตัวเอาคนเดียวเนี่ยเออโหอินวิทด้วยอะขึ้น barrack ไม่ไหวอะคุณผู้ชมครับเขาเกิดเร็วนะครับออีกแล้วนะครับออีกแล้วนะครับ
ระวัง
เพื่อนบอกคองไหมเพื่อน มันจะเก่งโอ้โห
ไอ้เอาอีกแล้ว ขาประจำโอ้ยถ้าเป็นถ้าเป็นลูกค้า
โอ้
นี่คือแบบ
โหแล้วเขามากับเพื่อนนะต้นเห็นป่ะเขาไม่ได้อยู่กันเดียวเห็นป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นป่ะเขามากับเพื่อนด้วยเห็นป่ะ เห็นป่ะเขาก็มากับเพื่อนโอ้นี่ครับผมเจอแล้วครับ เรียบร้อยครับไปแล้วครับ แม่ตอนแรกนึกว่าพี่พิ้วมาคนเดียวพี่จะพิ้วเกินไปแล้ว
คืออยากจะสไลด์สองเลยเมื่อกี้ไม่ใช่
อ๋อ
เลยเลยแบบรอแต่ถ้าแบบว่าถ้าสไลด์สองได้ก็จะเอาสองนั่นแหละ แต่เขายืนแบบแยกกันตลอด
อ่า นี่ครับด้านบนครับผมทุบกันอยู่ครับโอ้โหแล้วนี่เกเด็กช้ำสวยผมจะโดนทุบอยู่แล้วฟินยิงโอ้โหแรงจัดอะฟิน โอ้โหตายอยู่ครับผมเฮ้ยทีมมันก็สู้เราได้นะโอ้โหแต่เราตีทีเดียวตายอย่างงี้กูไม่เล่นเหมือนกันนะอีทีมมันก็สู้เราได้นะเว้ย แต่มึงบ้าคลั่งเกินไอ้ต้น โอ้โห ทีมมันก็สู้กันได้นะแม่งก็สนุกด้วยนะคุณผู้ชมครับแต่เราเนี่ยเหมือนเหมือนเด็กโข่งคุณผู้ชมเลเวลยี่สิบสามอะ ทีมเรายังสิบห้าอยู่เลยอะสิบสามอะ โอ้โห เราดีดไปไกลเกินครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับ สุดแมปเลยฮะ ออกอะไรดีอ๋อเนี่ยครบเซตแล้วคุณผู้ชม
นี่แหละเซตนี้แหละคือ the best ของ
อ่า
Rally อะ
อ่า เซต item นี้คือเซต item ที่ดีที่สุดของ Rally นะครับเอาได้ยินต้นพูดปะล่ะ ดูเอาเองไม่เรื่องแล้วกัน
ตัดตัด Twin Blade ออกไว้อันนึงแล้วกัน
อ่าฮะ
<laughs> Twin Blade เป็นสายตีกันแต่ว่าอย่างอื่นเล่นได้
อ่า
เพราะว่ามันเรามาเป็นกึ่งกึ่ง
อ๋อ
carry หน่อยเนี่ยสมมติอีกทีมวิ่งมาใช่ไหมแล้วก็เช็ค
อือฮึ
อ่าทุบสมมติแบบมืด
อ่า
เจอตัวไหนก็สไลด์เข้าไปทุบเขาซะ
อ๋อเนี่ยไปทุบนู่นนะ ลึกหน่อยอร่อยดี
มีบิงอ่ะเขามีบิงกันอ่ะสามคนเลยอ่ะ
โอ้โห เออเดี๋ยวเขาเติมได้นะเร็วด้วย
กลัวจะไม่ได้อันติไงแล้วตายเองเอา
อ๋อบนครับผมเขาบอกแล้วฮะมาครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมกูนี่แหละครับ พร้อมนะครับคุณผู้ชมครับ แม่เลือกว่ะ มอยร่าเองก็ยังคงหลบอยู่หลังต้นไม้ครับผมคือเอาจริงเหมือนแบบ ไม่ขึ้นไม่ไหวเหรอวะหรือว่ายังไงครับเนี่ย
มัน มันมันเหมือนแลกกันอ่ะตัวเราก็ไม่ใช่ตัวตีบ้านไงต้องให้ฟินยิง
อืม
แล้วทีมเราไม่มีตัวตีบ้านเลยนอกจากฟินเนี่ยฟินไม่อยู่ก็คือขึ้นไม่ได้
อ่าฮะ
อีกทีมเป็นตัวเคลียร์แบบมังกี้คาเคนไพโลไง
ไม่ไป เออใช่ไพโรนี่คือแป๊บเดียวหายเลย ก็คือฟินจะไปยิงล่างเหรอว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
พวกเรามาเฮ้ยนี่ไงคาเค้นลึกคาเล่นคาเค้นมาโหวตโอ้โห มาโหวตแล้วครับมาโหวตแล้วครับ ulti ครับ ulti แล้วครับตีทีนึงครับผมมาเรนด้ามาผมต้องงัดไว้นะทุบเลยครับผมตรงนี้ผมต้องสู้ให้ได้นะตรงนี้ Vortex ไว้ก่อนดีไหมฮะ Vortex ไว้ด้านหลังครับผมนี่ครับโอ้แล้วคาเค้นรอดด้วยนะคุณผู้ชมครับนี่แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับผมแล้วสไลด์เก็บไปอีกหนึ่งครับผมเก็บสองครับตรงนี้มาแล้วไพโลหวดโอ้โห อีกทีนึงก็สู้ได้นะเนี่ยปั๊บเป็ดตรงนี้ผมแล้วทุบอีกทีนึงครับผมเก็บสามผมตรงนี้และห้าสี่สามสองหนึ่งใจเย็นๆครับผมไม่ต้องรีบครับเช็คระยะให้ดีครับผมนี่ครับโอ้โหนี่ครับเก็บอีกหนึ่งครับผมเก็บ quad kill นะฮะฟินบอกกูสบายเลยครับผม ไม่มาแล้วนะล่าสุด
เนี่ยคอนเซ็ปต์เดิมว่า assist ศูนย์
เออดีว่ะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
สุดยอด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นี่ครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราเราน่าจะขึ้นมาแหลกไหลยาวเลยนะเนี่ยต้นมันจะครึ่งชั่วโมงแล้ว
มันมันต้องเป็นฟินตีอะดิกูตีไม่ได้ไงกูคือต้องรอคิวอะต้องรอคิวก่อนแล้วฟินตีบ้านอะ
ใช่ เอางี้เติมเลือดให้พร้อมแล้วก็นำมัน เออ กระหน่ำถ้าดีไหมเนี่ยนี่ครับผมยิงไปก่อนฮะ อยากกระหน่ำครับผมอยากกระหน่ำครับนี่ครับหวดครับผม เอาดิรอเข้ามาผมนี้สไลด์ไหมเจอไหมเจอบังกี้อยู่นะครับผมแล้วบิงดักหน้าตีครับผมโอ้โห โอ้โหพับเป็ดยังฆ่าฟินได้อยู่เลยต้น โอ้โห นี่ครับ จะเกลี้ยงวาแหลกแล้วเกาจะหมดแล้วนะครับยังสู้อยู่นะครับคุณอีกทีมครับ สู้ก็สู้ไปเด็กกูเก็บ score kill ก็ได้มาดิ ตั้งเป้าที่สามสิบ kill ก่อนครับคุณผู้ชมครับ เยอะไปวะ
เฮ้ยไม่เกินใจหรอกได้อยู่
เออ
ไฟหน้าไงไฟหน้าครบเลย
สามสิบ kill ครับ มึงจะไปไปหน้าได้ไงล่ะ จะเอาหมดเลยเหรอ
ไฟหน้า
หาย
สี่ไงเอาห้ากับสามสิบเอ็ดคิวไป
โอ้โห ว่าไม่ถึงเชื่อกูไหมมึงจะได้ยี่สิบแปดต้นสองแปดมางวดนี้จริงๆ
โอ้โห แหมมีใบหวยวะทุกคน
สองแปดไม่สองแปดแล้วกันคิดว่ามึงไม่หมดหรอก มึงจะไม่แบ่งให้เดดบูดทุบเลยเหรอ
เฮ้ยทุบไปหลายทีแล้ว <laughs> กูกูได้หมดเลย <laughs> เป็นกูกูแบบกูสาทุบ
อะไรวะ เออ
โอ้ยรุนดีมาก
รุนเฮสครับผมค่อยเปรี้ยวได้เลยเนี่ย แต่ต้องระวังครับผมเลือดไม่เต็มครับ โอ้โอ้โห โอ้โหนี่ครับ หนึ่งก่อนเลยครับผม อ่ะนับหนึ่งให้แล้วต้นอ่ะ
Can't touch this.
คงไม่รอมันเกิดสองรอบหรอกมั้งระดับต้นนะ
เฮ้ยคีปต้องมีคีปต้องมี
เออคลิปนั้นไปก่อนนะ เนี่ยฟินไปรอแล้วเนี่ยตรงนี้
พี่กูตีแต่บ้านแล้วลูกพี่ฟินกูเนี่ย
โอ้โหฟินบอกโอ้โหโอ้โหแรงนะแรงนะ แรงนะแล้วนี่โดนนะผมนี่ครับรถเกาะครับผมแล้วตรงนี้วอเทคมูนุนปั่นๆไว้นะผม โอ้โห โอ้โหแรงจัดว่ะฟิน
A Hellborn barracks has been destroyed.
กดดันจัดครับผมผู้ชมครับ ไม่น่ามีใครไหวกับมึงแล้วจริงตอนนี้คุณผู้ชมครับ รบกวนละ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ยืนอยู่โซนหลังครับผมนี่นี่คือไอเทมเซ็ตที่ดีที่สุดนะฮะ ถ้าเอาอันนั้นออกก็เป็นเกราะกระดูกครับคุณผู้ชมฮะ เอาไปเล่นตามได้เลยนะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เข้าใจดีครับผมใช้เวลานิดนึงในการฟาร์มไปเถอะฮะ นี่ไง
Superstar! Yay! A Hellborn
เฮ้ยป้าเป็ดซื้อตัวว่ะ
โอ้โหรวยจริงๆมานี่ดิ สภาพ ยังรวยอยู่ จี พี เอ็ม แปดร้อยอ่ะโอ้โห เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมแปดร้อยเนี่ยสำหรับ จี พี เอ็ม ครับ สามสิบนาทีแปดร้อยนี่เยอะมากนะของเต็มเอาง่ายๆอะ โอ้โหดูค่าดิ ฟินเองก็เกิดแล้วฮะตอนนี้ฮะ
โอ้ยนับถือใจเขาเลยไม่คอนเนาะ
G.
เออไม่คอนวะงงว่ะ
กูมาก
เฮ้ยค่าหน้าบอกเดี๋ยวไม่ไม่คอนก็ไม่คอนไม่ต้องคอนแม่งแล้วมา
โอ้ ตัวกูมันเป็น
ตัวค่าอยู่แล้วเนี่ย
ลูกตีไกลอะดิ
โอ้โหนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Superstar!
ก็ค่าหน้าบ่ออยู่เงี้ย
Can't touch this!
สามสิบคิวอ่ะเฮ้ยยี่สิบเก้าแล้วเห็นไหมกูบอกแล้วต้นมึงได้ยี่สิบแปดความจริงอ่ะ
เฮ้ย
ถ้ามันคอนอ่ะ
ยัง
Legion have destroyed a Hellborn tower!
เดี๋ยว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 ยังได้อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้กูคือกูไม่อยากเข้าไปไงจริงๆเข้าไปได้แต่ว่ากูกลัวแอซิดแตกกูเป้าเป้าเดียวกูศูนย์
อันติมาพอดีเลย โอ้โห มึงหนึ่งแล้วอ่ะ
ชัดเจน
Destroyed a Hellborn tower!
เออเอ้ยเอาได้ออร่ารถเกาะโอ้โหหนึ่งเฉยวะ
เออว่ะ
ไม่ได้ทำเลยเลย เอางี้นะ
จบแล้วจบแล้วต้องเข้าไปแล้วล่ะ โอ้โห
สามสิบว่ะ
สามสิบคิวตายหนึ่ง assist หนึ่งครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอยากดูตัวไหนอยากดูคอนเทนต์อะไรอยากดูอะไรจากช่องเรานะผมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสุดสลายบ๊ายบายวู้ฮู้
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย